พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมโยบบทที่สิบ โยบว่า ข้าเบื่อชีวิตของข้า ข้าเบื่อชีวิตของข้า ข้าจะร้องทุกข์อย่างไม่ยับยั้ง ข้าจะพูดด้วยใจขมขื่น ข้าจะทูลพระเจ้าว่า ขออย่าทรงกล่าวโทษข้าพระองค์ ขอให้ข้าพระองค์ทราบว่าไฉนพระองค์ทรงสู้คดีกับข้าพระองค์ พระองค์ทรงเห็นดีหรือที่จะบีบบังคับ ที่จะดูหมิ่นผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์ และโปรดแผนการของคนอธรรม พระองค์ทรงมีพระเนตรอย่างคนหรือ พระองค์ทรงเห็นอย่างมนุษย์เห็นหรือ วันของพระองค์เหมือนของมนุษย์หรือ ปีของพระองค์เหมือนของคนเราหรือ พระองค์จึงทรงคอยจับผิดข้าพระองค์ และค้นหาบาปของข้าพระองค์ แม้พระองค์ทรงทราบว่าข้าพระองค์มิได้เป็นคนอธรรม และไม่มีผู้ใดช่วยกู้ออกจากพระหัตถ์ของพระองค์ได้ พระหัตถ์ของพระองค์ปั้นและสร้างข้าพระองค์ และบัดนี้พระองค์ทรงหันมาทำลายข้าพระองค์ ขอทรงระลึกว่าพระองค์ทรงสร้างข้าพระองค์จากดิน แล้วจะทรงนำข้าพระองค์กลับเป็นผงคลีดินอีกหรือ พระองค์ทรงเทข้าพระองค์ออกอย่างน้ำนม และทำข้าพระองค์ให้แข็งเหมือนเนยแข็งมิใช่หรือ พระองค์ทรงห่มข้าพระองค์ด้วยหนังและเนื้อ ทรงสานข้าพระองค์ด้วยกระดูกและเส้นเอ็น พระองค์ประทานชีวิตและความรักมั่นคงแก่ข้าพระองค์ และทรงเฝ้าระวังชีวิตข้าพระองค์ไว้ แต่สิ่งต่อไปนี้พระองค์ทรงซ่อนไว้ในพระทัยของพระองค์ ข้าพระองค์ทราบว่านี่เป็นพระประสงค์ของพระองค์ ถ้าข้าพระองค์ทำบาป พระองค์ทรงเฝ้าดูข้าพระองค์อยู่ และไม่ทรงปล่อยข้าพระองค์ให้พ้นความผิดของข้าพระองค์ ถ้าข้าพระองค์ชั่วร้าย วิบัติแก่ข้าพระองค์ ถ้าข้าพระองค์ชอบธรรม ข้าพระองค์ก็ยังผงกศีรษะขึ้นไม่ได้ เพราะข้าพระองค์เต็มด้วยความอดสู และมองดูความทุกข์ใจของข้าพระองค์ และถ้าข้าพระองค์จะยกตัวขึ้น พระองค์จะทรงล่าข้าพระองค์อย่างสิงโต และทรงทำการอัศจรรย์สู้ข้าพระองค์อีก พระองค์ทรงให้เหล่าพยานของพระองค์ปลักปลำข้าพระองค์อีก และทรงทวีความกริ้วของพระองค์ต่อข้าพระองค์ พระองค์ทรงนำกองทัพใหม่ๆมาสู้ข้าพระองค์ ไฉนพระองค์ทรงนำข้าพระองค์ออกมาจากครรภ์ มิฉะนั้นข้าพระองค์คงตายก่อนผู้ใดได้เห็นข้าพระองค์ ประหนึ่งว่าข้าพระองค์ไม่ได้เกิดมา ข้าพระองค์คงถูกนำจากครรภ์ไปถึงหลุมศพแล้ว วันคืนของข้าพระองค์ก็น้อยมิใช่หรือ ขอให้ข้าพระองค์อยู่ลำพัง เพื่อข้าพระองค์จะได้ชื่นใจสักหน่อย ก่อนที่ข้าพระองค์จะไปยังที่ซึ่งข้าพระองค์ไม่ได้กลับ ถึงแผ่นดินแห่งความมืดและเงามัจจุราช แผ่นดินแห่งความมืดทึบดังตัวความมืดเอง เป็นแผ่นดินแห่งเงามัจจุราชและไร้ระเบียบ ที่ซึ่งความสว่างเป็นเหมือนความมืด พระธรรมโยบบทที่สิบเอ็ด โซฟาว่าโยบสมควรรับโทษเพราะทำผิด แล้วโซฟาชาวนาอาเมตอบว่า ควรจะฟังถ้อยคำมากมายโดยไม่ตอบหรือ และคนช่างพูดควรจะนับว่าชอบธรรมหรือ ควรหรือที่คำพูดไร้สาระของท่านทำให้คนอึ้ง และเมื่อท่านเยาะเย้ย ไม่ควรมีผู้ใดทำให้ท่านอายหรือ เพราะท่านว่าคำสอนของข้าบริสุทธิ์ และข้าก็สะอาดในสายพระเนตรพระเจ้า แต่โออย่าให้พระเจ้าตรัส และเปิดไพร่พระโอษฐ์ตรัสกับท่าน ขอพระองค์บอกเคล็ดลับแห่งปัญญาแก่ท่าน เพราะสติปัญญามีสองด้าน พึงทราบเถิดว่าพระเจ้าทรงเอาโทษท่าน น้อยกว่าที่ท่านควรได้รับ ท่านจะยังรู้ความลี้ลับของพระเจ้าได้หรือ ท่านจะยังรู้ความไพบูลย์ขององค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ได้หมดสิ้นหรือ มันสูงกว่าฟ้าสวรรค์ ท่านจะทำอะไรได้ ลึกกว่าแดนคนตาย ท่านจะทราบอะไรได้ วัดดูก็ยาวกว่าโลก และกว้างกว่าทะเล ถ้าพระองค์ทรงผ่านไป และทรงคุมขัง และทรงเรียกมาพิพากษา ผู้ใดจะห้ามพระองค์ได้ เพราะพระองค์ทรงรู้จักคนหลอกลวง เมื่อทรงเห็นความชั่ว พระองค์จะไม่ทรงพิจารณาหรือ แต่คนโง่จะให้ความเข้าใจ ก็ต่อเมื่อลาป่าเกิดมาเป็นคน ถ้าท่านเตรียมใจอย่างถูกต้อง ท่านจะชูมือออกไปยังพระองค์ ถ้าความชั่วอยู่ในมือท่าน จงทิ้งเสียให้ไกล และอย่าให้ความอธรรมอาศัยอยู่ในเต็นท์ของท่าน แล้วแน่นอนท่านจะเงยหน้าขึ้นโดยปราศจากตำหนิ ท่านจะปลอดภัยและไม่ต้องกลัว ท่านเองจะลืมความทุกข์ยาก ท่านจะจดจำไม่ได้ เหมือนน้ำที่ไหลผ่านไป แล้วชีวิตของท่านจะสุขใสยิ่งกว่าเวลาเที่ยงวัน ความมืดก็จะเป็นเหมือนเวลาเช้า และท่านจะปลอดภัย เพราะมีความหวัง เออ พระองค์จะทรงปกป้องท่าน และท่านจะนอนพักอย่างปลอดภัย ท่านจะนอนลง และไม่มีผู้ใดทำให้ท่านกลัว เออ คนจำนวนมากจะมาวอนขอความช่วยเหลือจากท่าน แต่ดวงตาคนอธรรมจะมืดมัว หนทางหลุดพ้นจะอันตรธานไปจากเขา และความหวังของเขาก็คือการสิ้นลมนั่นเอง